คุณควีนกลายเป็นเด็ก2 ขวบเลยเหรอ อีกข้างหนึ่งก็สวยเหรอ อันนี้คุณแม่ให้มาวันเกิดด้วยนะคะ อันนี้ใส่ตลอดเลย เพราะเพิ่งได้มา อันนี้ของคุณแม่ให้มาช่วงวันเกิดนะ อันนี้ของ Final EP ที่ใส่คู่กับพี่เหนือ สวยทั้งสองข้างเลย คือหนูเป็นคนชอบใส่แหวนมาก แต่ว่า หนูไม่ค่อยได้ซื้อแหวนเพราะว่ามันค่อนข้างมีราคา ที่สูงปกติหนูก็ซื้อแค่20 บาท 30 บาทใส่ เพราะว่าหนูไม่ค่อย แบบกลัวมันทำหายค่ะ เคยมีครั้งหนึ่งที่คุยกับแม่ว่า ซื้อของแท้ให้อะหายหมด ของที่มันของปลอมอะอยู่ของแท้อะหาย10 บาท 20 บาทที่เราซื้อแบบว่าที่มันเป็นแบบเป็น อะไรนะโลหะปกติอะยังอยู่ แต่พวกที่เป็นทองเป็นเงินเป็นเพชรของแม่อะ หายจนแม่เคยจะให้ เหมือนเป็นแหวนที่แบบว่าใช้ เหมือนเป็นแหวนแต่งงานหรือว่าเป็นแหวนไม่รู้ว่าแหวนแต่งงานหรือแหวนมั่นของแม่ แม่จะเอามาให้หนูใส่ หนูก็เลยบอกว่าหนูไม่เอาดีกว่าเพราะว่าหนูกลัวมันหายมากๆ ฝันดีนะคะสำหรับคนที่กำลังจะนอนนะคะ ก็พรุ่งนี้ตื่นมาทำงานอย่างสดชื่นสดใสสดสดใสเลยนะคะ กินข้าวเลยนะคะทุกคน แล้วก็พรุ่งนี้ใครที่มาหากันนะคะ ก็ มาเจอกัน1 ทุ่มตรงที่ไหนนะคะทุกคน เขาเรียกว่าตรงไหนนะคะ ตรง MBK ตรงป้ายใหญ่ MBK ตรงข้างหน้าตึกนะคะ หัวเจ็บมากตรงเนี้ย ชวนพี่เหนือมาไลฟ์เหรอ หนูไม่รู้ว่าตอนนี้พี่เหนือเขาแบบ ว่างไหม แต่วันเนี้ยเพิ่งทักหาพี่เหนือเพราะว่าตอนเลิกเรียนแล้วก็เลยทักไปหา สรุปเลยคือเราแต่งตัวเหมือนกัน <laughs> ก็คือใส่แมสใส่หมวก ใส่เหมือนกันเลย แต่งตัวเหมือนกัน จนพี่เหนือว่าฮะ แต่งตัวเหมือนกันเลย หนูก็เลยแบบพี่เหนือก็เลยถ่ายรูปส่งมาว่าโอ้ จริงป่ะทำไมเหมือนกันทำไมวันนี้อยู่ดีแต่งตัวเหมือนกันทั้งที่วันนี้ไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่าวันนี้แตงกวาต้องกลับไปเรียนในมอนะคะ ไม่ได้อยู่โซนในเมือง แตงกวาชอบร้องเพลงไหน คนโปรดที่รักค่ะ <laughs> ช่วยหนูด้วยหนูจะฝึกร้องเพลงนี้บ่อยๆนะทุกคน ไม่แต่ตอนนั้นหนูตื่นเต้นจริงๆหนูก็เลยเสียงสั่นแล้วก็ หลงคีย์นิดนึงค่ะอาจจะไม่นิดขอเสียงนาฬิกาปลุกเหรอคะ ตื่นตื่น วู้ฮู้ วู้ตื่นได้แล้ว I love my job I love my job โอเคค่ะ แล้วก็เปิดเสียงดังๆนะคะเผื่อจะตื่น อย่าเสยผมบ่อย โอเค อยากได้โทนละมุนละมุนด้วยเหรอ โอเคโอ้ อยากได้โทน ตื่นได้แล้วนะคะ รีบไปอาบน้ำนะ เดี๋ยวเตรียมข้าวไว้ให้ โอเค หวังว่าทุกคนจะตื่นกับเสียงนี้นะคะ พี่เหนือเสียงปลุกแบบไหนอะมีคนบอกพี่เหนือมีคนขอเสียงปลุกจากพี่เหนือเหรอ พี่เหนือเสียงปลุกยังไงอะ โอ้ยทุกคนเป็นสิวตรงนี้ ถ้าพรุ่งนี้ทุกคนเห็นสิวหนูก็ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ ก็เราเป็นวัยรุ่นค่ะ พี่เมย์ขอร้อนได้หน่อย ร้อนได้อยู่ตรงนี้นะทุกคนอยู่ตรงนี้จริงๆ ผม ทุกคนหนูไม่ได้ง่วงนะหนูแค่ เพิ่งตื่น <laughs> วันนี้หนูไปเรียนมาค่ะแล้วก็หน้าสดผมยุ่งนิดนึงเพราะวันนี้ว่าเรียนตั้งแต่ ไปมอตั้งแต่ ตื่นตั้งแต่ประมาณ 8-9 โมงก็ตื่นแล้วค่ะ นอนดึกไหมวันนี้คิดว่าน่าจะประมาณ ตี 1 ตี 2อาจจะ พรุ่งนี้ไม่มีทำอะไรนอกจากไปหาทุกคนตอนเย็นนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆได้เลยค่ะ เฮ้ยมีคนบอกจะหลับต่อเหรอคือเสียงหนูทำให้ทุกคนหลับต่อใช่ไหมถ้าอย่างนั้นก็ขอให้ทุกคนนอนหลับต่ออย่าง ฝันดีนะคะ อย่าฝืนเลยค่ะถ้าไม่ตื่นก็นอนหลับเลย ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเหรอคะเอาเพลงอะไรดีคะทุกคนยังอยากฟังเพลงกับหนูอยู่เหรอคะ Happy Birthday นะคะทุกคนที่กำลังจะถึงวันเกิดแล้วก็คนที่เกิดวันนี้ด้วยนะคะ รีวิว EP 8 โอ้ย จริงๆแล้ว EP 8 หนู ชวนที่บ้านมาครบทุกคนเลยค่ะ ที่ครอบครัวทุกคนเลยก็คือมีน้องนาราด้วยน้องนาราก็มาดูด้วยแล้วแม่บอกว่า เนี่ยน้องนาราเนี่ย ไม่รู้ ขำทั้งเรื่องเลยแม่ก็ไม่รู้ว่าน้องขำอะไรนารานั่งขำทั้งเรื่องจนแฟนคลับ เหมือนแบบยิ้มแล้วก็ขำ หนูก็ น้องขำท่อนไหนนะทำไมถึงน้องขำ แต่ว่าก็อธิบายให้น้องฟังทุกอย่างแล้วนะคะเรียบร้อยน้องก็เข้าใจว่าแบบน้องก็บอกว่ารู้แล้วว่ามันคือการแสดงอะไรอย่างนี้ ทุกอย่างคือการแสดงนะอันนี้คือในบทบาทนะน้องน่าจะเคยเห็นหนูในเวอร์ชั่นที่แบบว่าเล่นกับน้องอะไรอย่างนี้แต่พอเหมือนเวอร์ชั่นที่เป็นคุณควีนแล้วเหมือนน้องเห็นน้องก็คงแบบ อันนี้ไม่ใช่พี่กวาเลยอะไรอย่างนี้ <laughs> น้องกลัว แต่ว่าน่าจะมีคุณแม่กับคุณพ่อคอยบอกอยู่ค่ะแบบว่า แต่ตอนเราก็มานั่ง recap กับน้องนะแบบจริงๆแล้วมันเป็นการแสดงนะน้องก็แบบน้องก็เข้าใจเพราะว่าที่โรงเรียนของน้องอะค่ะ มีเพื่อนบอกมี แม่ของเพื่อนนาราค่ะเป็นเพื่อนกันกับ Facebook แม่อะไรอย่างนี้ ก็เหมือนเพื่อนนาราก็แบบมาบอกว่า เนี่ย พี่สาวเป็นดาราหรออะไรอย่างนี้แล้วเหมือนเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนเนี้ยก็ไปบอกเพื่อนเพื่อนคนอื่นแต่เพื่อนคนอื่นอะไม่เชื่อ ว่า พี่สาวของนาราเป็นดาราอะไรอย่างนี้ หนูก็ไม่เชื่อหรอกเนาะ เอ็นดูน้อง พรุ่งนี้เจอกันนะได้เลยค่ะ พรุ่งนี้เจอกัน จริงค่ะพี่ก็ไม่เชื่อ <laughs> แต่เคยไปรับน้องถึงห้องเลยนะตอนป.1 ช่วงแบบ เปิดเทอมใหม่ๆขึ้นไปรับน้องช่วงนั้นไปรับ เกือบอาทิตย์หนึ่งเลยแบบขึ้นไปรับน้องเอง ลงแบบเดินเข้าโรงเรียนแล้วก็ไปยืนรอน้องเลิกเรียนเองเลย น้องนาราดีใจนะได้ของเล่น ชอบมากแล้วก็ให้แกะเลยให้แกะแล้วก็ให้ประกอบเลย แล้วก็ตัวที่เป็นกล่องคุโรมิอะค่ะแกะแล้วนะคะข้างในเป็นตัวคิตตี้ <laughs> น้องก็ชอบเหมือนกัน อีกตัวนึงได้เป็น ชินามอน ใช่ไหมคะหนูพูดชื่อไม่ถูกที่เป็นหูกระต่ายตัวสีขาวๆในซาริในตัวไซโอน้องชอบตัวนั้นมากชอบตัวนั้นแบบลองจากคุโรมิเลย อันนี้คือเรากำลังเมาส์มอยน้องกันอยู่นะคะเนี่ย ชินามอนใช่ชินามอน Happy birthday ดู EP 8ตอน1 8/1 ซ้ำๆ ฝากดู 8/2 /3 /4 ซ้ำๆให้อีกทีหนึ่งนะคะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ชอบกันแต่ว่าแต่ก็ ตั้งใจมากๆเหมือน EP 8 จะเป็นช่วงที่ เริ่มคุ้นกับคุณควีนเพิ่มขึ้นแล้ว ใช่ขอบคุณที่ทุกคนชอบนะแต่ก็แบบ จะสู้ๆจะเต็มที่ให้มากๆกับตัวเล่มใหม่ซีรีส์ตัวใหม่ที่จะเปิดมาก็แตงกวาจะทำให้เต็มที่เลย เป็นกำลังใจให้แตงกวาด้วยนะทุกคน special นะตัว special ใช่ แล้วก็บทนิทานใช่ทุกคนคะบทนิทานอะ2หน้ากระดาษเต็มๆเลยแต่หนูไม่รู้ว่า แบบ จริงๆมันมีช่วงคัดแหละช่วงคัดแต่จริงๆตอนที่แตงกวาแบบว่าตอนที่หนูอ่านบทไปอ่ะหนูอ่าน ให้มันเข้าใจทั้งสองหน้าเลยจนจำได้ว่ามันอ่านว่าอะไรแล้วแต่เหมือนตอนถ่ายจริงๆอ่ะก็จะมีคัดบางช่วงเพราะว่าเหมือนสลับมุมกล้องค่ะก็โอเคยังดีหน่อยแต่ว่าบทนิทานเป็นบทที่ยาวมากๆแตงกวานั่งอ่านนานมาก เพราะว่าพยายามจะไม่เปลี่ยนคำในตัวของนิทานเพราะว่า เหมือนตัวนิทานเขาก็เหมือนยัง อยากคงความนิทานที่อยู่ในตัวนิยายด้วยอะไรอย่างนี้ อยากฟังนิทานเหรอตอนนี้หนูจำไม่ได้แล้วอะมันเยอะมากจริง แล้วก็คุณพ่อเอ๋ที่เป็นผู้กำกับนะคะก็ แตงกวาเคยเล่านิทานมาก่อนไหม หนูก็บอกว่าหนูไม่เคยเล่านิทานมาก่อนเลยค่ะแต่หนูเคยฟังนิทาน ตอนเด็กอะไรอย่างนี้แล้ว พี่พ่อเอ๋ก็พี่ผู้กำกับก็แบบว่า ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย ที่อ่านมาที่แบบที่อ่านบทมาพอหนูเล่าให้ฟังปุ๊บพ่อบอกว่า ไม่เคยเล่านิทานจริงๆด้วยเพราะว่าการเล่านิทานอะเสียงมันจะต้องแบบนุ่มๆยืดๆยาวๆแต่หนูเล่านิทานอะเหมือนเล่าเป็นบทสวดเลยค่ะ หนูก็แบบพูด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 เป็นการพูดแทนอะแบบพูดเหมือนเล่าอย่างเงี้ยให้ทุกคนเข้าใจว่าหนูกำลังพูดถึงอะไร พ่อบอกว่าเอาใหม่ ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่เล่านิทานแล้วนะอะไรอย่างงี้ก็เลยว่าปรับใหม่ ว่าไป ชอบใช่ไหมคะทุกคนชอบซีนเล่านิทานใช่ไหมคือหนูอะ ตอนที่หนูเห็นบทใช่ไหมคะหนูก็รีบ แบบรีบอ่านทำความเข้าใจก่อนรอบนึงพยายาม เข้าใจความหมายก่อนว่ามันเป็นยังไงความหมายประมาณไหนแล้วก็ค่อยๆเริ่มมาจำเป็นแบบเป็นท่อนช่วงท่อนๆท่อนๆไป จนตอนนั้นหนูจำได้2หน้ากระดาษเต็มๆเลย แต่ว่าตอนถ่ายเราก็มีแบ่งช่วงนะคะ แบ่งช่วงอยู่ก็โอเคโอ้รอดไป เรียนการแสดงกับพี่เหนือค่ะ เรียนไปประมาณค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะ แต่ก็ ด้วยเวลาที่โอ้ขอบคุณค่ะ ด้วยเวลาที่กำชับเราก็แบบว่าพยายามทำการบ้าน กับตัวเองด้วยเราเรียนแล้วเราก็ต้องมาทำการบ้านกับตัวเองให้เยอะๆด้วยเพราะว่า เราไม่สามารถเรียนได้ นานๆเพราะว่าเราต้องออกกองด้วยอะไรอย่างนี้ ก็จะมีคุณพ่อเอกก็จะคอยช่วย ในการแบบว่า เล่นซีนอะไรอย่างนี้ตลอดถ้าสมมติว่าตรงไหนเราไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้ค่ะ อะไรนะ เปิดของขวัญหมดแล้วหรือยัง จริงๆยังไม่หมดนะทุกคนแต่ว่าพยายามทยอยแบบว่า เปิด แต่ อันของ EP 5ที่เราได้ของมาก็ EP 5กับของขวัญวันเกิดแตงกวาตอนนี้แกะแล้วเรียบร้อยแต่ของ EP Final แตงกวายังแกะไม่หมดเลยนะทุกคนห้องแตงกวาค่อนข้างที่จะ ไม่พอแล้วค่ะ ชู มงกุฎสีเขียวกับโบสีแดงคืออะไรหรอคะ อ๋อแล้วก็แตงกวาขอเป็น กระบอกเสียงให้กับ อ๋อโอเคค่ะ โอเคค่ะ เรื่องอะไรคะ หนูมองรูปภาพไม่ได้ค่ะ พิมพ์มาให้ได้ไหมคะ ก็เลยคะ อ๋อ โอเคค่ะ ก็แตงกวาขอเป็นกระบอกเสียงให้กับ ทุกคนที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่นะคะ ก็ขอให้สู้ๆนะคะทุกคน ตรงไหนเหรอคะ มีไหมคะ พี่สาว พี่สาว ตรงไหนคะ หนูมองไม่เห็น ตอนนี้เห็น โอเค ตอนนี้กำลัง คุยกับ ทางทีมอยู่นะคะ อันนี้ไลฟ์จากเครื่องไหนหรอ <laughs> ไม่ หนูไม่ได้คุยคนเดียว ตอนนี้มีพี่ๆส่งแชทมาอะไรอย่างงี้ ก็เลย อ่านตรงนี้ค่ะ อ่านตรงช่องข้างบน <laughs> รีวิวนกกระจอกเทศเหรอ ไม่แล้วค่ะ No ไม่มี นกกระจอกเทศ หนูอยากได้ชุดนั้นด้วยเหมือนกันค่ะ เป็นชุดเซ็ตนกกระจอกเทศใช่ไหมคะ แหวนสวยมาก ขอบคุณนะคะ โอ้โอเค เดี๋ยวอีก แป๊บหนึ่งแตงกวาจะไปแล้วนะคะ เพราะว่าจะ5 ทุ่มแล้วทุกคนจะได้รีบพักผ่อนนอนกันนะคะ แล้วก็เดือนหน้าวันเกิดพี่เหนือด้วยใช่ไหม ตื่นเต้นนะทุกคนแต่ว่า เอ้ย หวังว่า พี่เหนือจะชอบของขวัญที่เราจะให้ด้วยนะคะ ตื่นเต้นกับแฟนไซน์ไหม ตื่นเต้นเป็นการออกนอกประเทศครั้งแรกของแตงกวาด้วยนะคะ ตื่นเต้นมาก โอ้ย เป็นตะคริว มีของขวัญแล้วเหรอ คือตัวของขวัญยังไม่มีนะทุกคน แต่ว่าแตงกวาพอจะแบบว่านึกแบบว่าคิดได้แล้วว่าแบบเราอยากให้ประมาณไหน พี่เหนือเกิดวันที่9 ธันวานะคะ พี่เหนือบอกแล้วว่า ถ้าเธอผูกโบมา แอบตกใจนะ โอเคค่ะ โอ้ยตอนนี้ โอเค ทุกคนคะ เดี๋ยวเราต้องรีบไปนอนกันนะคะ เพราะพรุ่งนี้เราก็จะมีไปเจอกันด้วยที่ MBK นะคะ ฝากทุกคนไปเจอกันที่ MBK ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนอย่าลืมติดตามข่าวสารของ ภาคใต้ตอนนี้ด้วยนะคะ แบบว่าน่าเป็นห่วงมากๆ แล้วก็เป็นห่วงทั้งประชาชน แบบว่าพี่ๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็รวมถึง สัตว์ต่างๆด้วยนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แตงกวาพยายาม ลงเต็มที่มากๆ เป็นห่วงมากๆเลยนะคะ ขอให้สู้ๆนะคะ แล้วก็วันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ แล้วเราเจอกันนะคะ วันพรุ่งนี้ แล้วก็ในงานหน้าๆอีกต่อไปนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน